อย่างที่รู้ๆกันครับผมตอนนี้ทางภาคใต้ของเรานะครับพี่น้องชาวใต้กำลังเกิดปัญหา
กระไพค่ะ
อุทกภัยน้ำท่วมใหญ่มากนะครับบางคนเนี่ยเสียทั้งทรัพย์สินเสียที่อยู่คือบางคนอาจจะเปลี่ยนชีวิตเขาไปเลยแต่ถึงแม้ว่าจะเกิดเรื่องหนักหนาสาหัสเพียงใดนะครับเราก็ยังจะเห็นรอยยิ้มของพี่น้องชาวใต้ที่ยอมรับมือเตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้ซึ่งทางขอบสนามนะครับผมเห็นเหตุการณ์นี้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจเห็นว่าพื้นที่ของเราเนี่ยมีคนสุมหัวรวมกันอยู่ตั้ง3
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ล้านคนนะครับก็เลยมีโครงการขอบสนามหามาช่วยนะผมคือเราจะเปิดบัญชีนะครับบัญชีพิเศษเพื่อโครงการนี้เฉพาะนำเงินทั้งหมดยกไปซื้อของบริจาคพี่น้องชาวใต้ในวันที่
ใช่ ครับผม จ้ะ ไปช่วยเหลือ ค่ะ
24-26 มกราคมนี้ครับผม
ครับ และทุกๆขั้นตอนนะคะที่พวกเราจะเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยเราจะทำเป็นคลิปออกมาให้กับทุกๆคนได้ดูกันว่าเราเนี่ยไม่มีการคอร์รัปชันโปร่งใสแน่นอน
ครับผม ไม่มีหมกเม็ดไม่มีนำเงินไป่ทำอะไรที่เป็นไม่ใช่การบริจาคนะครับและก็ต้องขอบคุณมากเลยแกรนทราเวลครับผมที่ประสานงานติดต่อกับพี่ๆทหารที่เขาจะเตรียมรับของจากพวกเราไปบริจาคต่อแล้วนะครับผมช่วยกันครับผมคนละไม้คนละมือ1คน1บาท3ล้านคนก็3ล้านบาท
ใช นี่ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
จะมากจะน้อยไม่เป็นไรครับดีกว่าเราไม่ได้ช่วยอะไรเลยนะครับผมและสำหรับชาวขอบสนามคนไหนนะครับผมอยากจะร่วมแสดงพลังร่วมบริจาคนะครับผมง่ายๆนะครับผมโอนเงินมาที่บัญชีที่ขึ้นอยู่ทางด้านล่างนี้นะครับผมเราจะเปิดบัญชีตั้งแต่ท่านดูคลิปนี้จนถึงวันที่ 23 มกราคมจากนั้นเราจะปิดบัญชีและนำเงินทั้งหมดไปซื้อของบริจาคในวันที่ 24 ถึง 26 มกราคมนี้ครับพี่น้องชาวใต้เตรียมพบกับพวกเราไปแจกของได้เลยนะครับผมโครงการนี้นะครับผมเชื่อว่าชาวโซเชียลสามารถแสดงพลังได้ให้คนเห็นว่าพวกเราไม่ใช่คนเล่นคอมหรือเล่น
สี่ค่ะ
Facebook ไปวันๆนะครับผมถ้าหากใครรวมพลังกันเยอะๆเราก็จะเห็นพลังอันยิ่งใหญ่จากชาวโซเชียลครั้งนี้ต้องขอชาวขอบสนามช่วยกันนะครับ
จ้ะ